สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทางซีมี.มีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีชมพูสีครีมและก็สีแดงที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานรวมถึงการติดต่อประสานงานต่างๆการนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆ3สีนี้เหมาะมากๆแล้วสีฟ้าสีเหลืองสีน้ำเงินค่ะในเรื่องการเงินในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยนะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมการขอเครดิตหรือเจรจาขอผ่อนผัน3สีนี้ก็เหมาะเช่นกันเครื่องประดับที่จะเสริมดวงนะคะจะเป็นเพชรหรือพลอยสีขาวคริสตัลหรือเครื่องประดับสีทองซึ่งเครื่องประดับตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดในเรื่องของเงินทองดึงดูดเรื่องของทรัพย์สินเข้ามาในกระเป๋าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เราจะทำการสักการะบูชาในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังเป็นหลวงพ่อสำเร็จท่านท้าวเวสสุวรรณและก็องค์สมเด็จเจ้าตากสินมหาราชที่ทุกท่านสามารถที่จะขอพรในเรื่องต่างๆได้แล้วคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนหรือเกิดวันนี้นะคะถ้าจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเราให้มีเรื่องของยารักษาโรคหรือทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธเช่นโรงพยาบาลสงฆ์การสร้างโรงพยาบาลนะคะอันนี้จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วในเรื่องของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีอาหารทะเลอาจจะเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาอันนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วอย่าลืมนะใส่ยารักษาโรคเข้าไปด้วยนะคะหรือสมัยนี้อาจจะมีหน้ากากอนามัยนะคะแอลกอฮอล์อันนี้จะเป็นในเรื่องของทำให้เราจะมีอนาคตที่สดใสรวมถึงมีเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงด้วยเช่นกันมาถึงเมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขที่ออกเป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 894 แล้วก็ 32 รอบนี้ตัวเน้นค่ะเลข 9 มาหลัก 10 บนนะคะชุดวินค่ะมีทั้งเลข 9 แล้วก็เลข 4 อันนี้ออก 2 ตัวบนนะส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 985 แล้วก็ 75 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะเป็นของสายวิ่งกันนะคะแล้วในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 254 แล้วก็ 32 รอบนี้นะคะตัวเลขที่เข้ามาก็คือเข้ามาในชุดวินค่ะคือเลข 5 แล้วก็เลข 4มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 ค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.นะคะในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 4 เลข 0 เลข 1 เลข 8 เลข 2 เลข 7 ค่ะแล้วก็เน้นไว้ที่เลข 0 กับเลข 4 สำหรับชุดจับคู่นะคะ 49 45 43 46 90 50 30 แล้วก็ 60ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 3 เลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 5 เน้นไว้ที่เลข 0 กับเลข 3 สำหรับชุดจับคู่นะคะ 07 09 04 08 73 93 43 แล้วก็ 83 ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้คือเลข 6 เลข 3 เลข 0 เลข 2 เลข 8 เลข 9 ตัวเน้นไว้ที่เลข 6 กับเลข 3 นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 6 1 6 4 6 7 6 5 1 3 4 3 7 3 แล้วก็ 53 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะคือวันเสาร์ที่ 26 มิถุนาอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นใส่บาตรนะคะหมั่นให้ทานคนจะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้เรามีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโชคมีลาภท้ายรายการค่ะอาจารย์รักของให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีร่ำรวยมีทรัพย์แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ